ดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนแห่งบ้าน แสงทองฟินแลนด์นะครับผมตอนนี้ แสงทองฟินแลนด์เรานะครับนี่รถทัวร์ลุงชิดนะครับ ผมก็ จอดถึงเซเว่นนะครับผมแล้วก็ทีมนักร้องเนาะแต่ส่วนบอส บอสแพรวอสบิ๊กน้องน้ำตาลน้องโบกี้นะครับ ยังอยู่กรุงเทพต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมีงานต่อนะเนี่ยวันนี้บางปูขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ อ่ามาให้กำลังใจ เยอะมากนะครับผม ได้ข่าวว่าห้าพันคนนะครับผมผู้ผู้จัดนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสแน่นอนนะครับผมเดี๋ยววินเนอร์จะให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อ่ะเตาแกมเตาแกม เตาแกมให้ติ๊บน้อง น้องเอิญนะฮะ สวัสดีครับตื่นแล้วบ่
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วเนาะ วันนี้ปล่อยพลังแบบเต็มที่ดีพี่น้องเพิ่นมาหลายเต็มที่มาหน่อยมาหลายเต็มที่ตลอดนะครับผม สวัสดีพี่แคทมี่นะครับผมหน้าขี้หน่อย แหง
ว่าน้อยเขารุ่นนี้ ตายเมื่อวานเขาเผากับว่าเผากันนี่
เฮ้ย ซ้ำพี่บ่ ได้อะไรกินอะพี่
กินไข่ไงจะได้บำรุงชีวิต
ไข่ ไข่ลวกกินไข่บำรุงไข่ เพราะจริงๆแล้วพี่แคทมี่เขาเป็นผู้ชาย นะสวัสดีครับแม่ เฮ้ยแม่ มากกวงมากไก่ก็มากนะแม่เนาะ เอ้า ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาเนี่ย ดีจัง เหมือนผมเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
หนูยี่สิบแปดชั่วโมง
ว้าวบ่าว้าวไป
นอนด้วย ล่าสุดที่ยินว่าสิไปลงตลาดขายของว่าซั่น ขายกับเขา
หลายครับว่าทั้งรถ
แปลมากินเด้อ
บรรยากาศพี่น้องหมอลำเนาะหมอลำเลิกสวัสดีนะครับแม่
คนลงมานั่งทั้งลุมบ่
เป็นยังไงแม่โอ้ยกับข้าวแซ่บหลายมื้อเช้านี่
มานั่งทั้งลุมเอาอ่ะขนมไว้ทั้งบ่
อร่อยมาก
โอ้มื้อเช้าบ่อ๋อมื้อเช้า
แม่น
ขอบคุณหลายๆลูก
อร่อยอร่อยมากครับ
เดี๋ยวค่อยชิมใหม่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้แป้วแนวกินทางรถมากินซอยกันเด้อจ้า
ครับ
ในรถมากินซอยเหลือ
ยังเหลืออีกบ่
เยอะแยะเลย
โอเค
<laughs> ไปเอามากินเด้อแล้วเผาทั้งรถ เอาขึ้นมาอยู่ มี มี
นี่ครับแม่
เยอะแยะ
ขอบคุณที่ดูแลกันด้วยแม่เด้อ
เอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่าเอ็มร้อยค่าเอ็มร้อยกาแฟค่ะ
ค่าเอ็มร้อย นะครับ ฝากซื้อเอ็มร้อยให้ลุงชิดนะเด้อ
<laughs> จ้าจ้า ดีค่ะเอ็มร้อยครับ
ครับผม แซ่บ แซ่บอีกแล้ว
เนื้อหนักพอสมควรเพราะว่าขับรถไกล
อย่าไปกินเยอะนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง่วง อย่ากินเยอะนะพี่เดี๋ยวอ้วนเอ้ยเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวง่วง
อันเดียวนี่แหละ
<laughs> น้องตัวเล็กทำไมหน้าขาววอกๆงั้นน่ะ
ตั้งทาแบบเนี้ยทำไมอ๋อ
มันเป็นอะไรกันสิวบ่
การหน้ามัน
กันหน้ามันนะครับผม เอาจะบอกนะว่ามันเคลื่อน เอามันมีแบบนี้น้ำบ่
มีสิ มันไม่ได้มีทุกเซเว่นนะพี่วินเนอร์รู้เปล่ารู้เปล่า
เอาเหรอ เป็นของสะสมเหรอ
ฮะ ค่ะ
สวัสดีแม่คิงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่า เป็นไงบ้างแม่วันนี้
ก็สนุกมากเลย
อุ่น อุ่นหนาฝาคั่งเนาะ
สนุกมากเลยค่ะ
คนเยอะมากอยากมาอีกเนาะ
ใช่
เนื้อก็บ่เคยเห็นได้ว่าเยอะขนาดนี้
ใช่ คนเยอะมาก
ใช่ เห็นบอสลงอ่ะวิกแตกอ่ะมีคนต่อแถว
อุ้ยแม่ก็ไม่เคยมาค่ะแม่ก็ไม่ได้เคยมานะ แม่ก็เท่ากับเนินเลยอะ
ครับ
แม่ก็ไม่ได้เคยมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็เต้นนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่แบบ
คือคือ คือยิ่งคนเยอะยิ่งแบบแบบ energy เราก็ปล่อยได้แบบ
มา ใช่
เหมือนส่งให้กันน่ะ คือเขาส่งพลังมาเราก็ส่งพลังกลับ
ใช่
คือ คือสนุกมากๆนะครับผม
เลิศ
เลิศ เรามีงานต่อไหมแม่
วันที่ยี่สิบสามที่อุดร
วันที่ยี่สิบสามที่
ที่อุดรแล้วก็ไปต่อที่ชลบุรี
อุดรนะครับผม ยี่สิบห้า ชลบุรี
ชลบุรีระยอง ซึ่งก็
อมตะนคร
อ่ารอบนี้นาริตะไลฟ์ห้าสิบห้าก็จะเป็นแบบมีโชว์ใหม่เป็นเซอร์ไพรส์เอฟ
ครับ
ซี ด้วย
ถึงเราจะ
on tour
เดินทาง on tour แต่มีโชว์ใหม่ให้ดูแน่นอนนะครับผม มีโชว์ใหม่ให้ดูแน่นอน สวัสดีพี่ทีมนะครับ อ่า สวัสดีน้องบิวตี้หญิงแกร่ง
สวัสดีค่ะ
ปอกทุเรียนมาสั่นนี่นะ
มือจะซ้ำ
ลงคลิปไปแล้วนะครับผม
มือระบม
สีทุเรียนแบบบักคักเลย
เว้ย อยากกินอยากกินขนม
ไอ้วินเนอร์ต้องเป็นเจ้าภาพบุฟเฟ่
อยากกินขนมพี่เนอร์
ฮะ
มือมืออื่นมือไอ้วินเนอร์ต้องเป็นเจ้าภาพบุฟเฟ่
จัง
เออ ถ้าอ้ายว่างนะไปเลย
เออมือไหนเนาะบางเนาะ
โทร โทรมาโหลดบ่ต้องทักโทรมาโหลด
ก็เดินว่า
แม่โทรมาโหลดแมน
โอเคโอเค
ว่ายากว่ายากว่ายาก
เอาพ่อไปพี่เนอร์อยู่ไหน พี่เนอร์อยู่มุกมาสิบ่ได้เด้
วิ
ไปยังห้องเดียวไปไปกินเขาริมริม
ไปกินข้าวไปกิน
ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะอัด
วัดวัดจานละจังหวัด
ก๋วยเตี๋ยว ฮะ
วัดจานละจังหวัด
ข้าวผัดจานละ พันห้า เว้าไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
อันนี้เซ่เขาประเทศยังก็ละ
ซาอุดีอาระเบีย <laughs> พี่น้องครับ นี่แหละครับชีวิตหมอลำเนาะ สวัสดีน้องเอิญนะคะ โอ้โห ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิม
อุ้ยลืมเลยอ่ะ นะ
นี
สวยคือเก่านั่น่ล่ะ สวยคือเก่านั่นล่ะ
สวยแบบไหนพี่เนอร์
เออ
พี่เนอร์ชอบแก
ดูสิ
แต่งแต่งแต่งใส่ฟิลเตอร์ให้อยู่แล้ว
ใช่ ต้องใส่ต้องใส่ฟิลเอ้ยฟิลต้องใส่ฟิลเตอร์ขาวๆนะ
เออ โอเค
น้องไม่ขาว
เอากินนมตาหมี
พอค่ะแบบ
ใส่ หอมดีด้วยนี่ แต่ก่อนไอ้มากมากสมัยเป็นเด็กหน่อย
มันอร่อยไง
ใช่ ถ้าเป็นอ่างจริงมันจะเป็นน้ำผึ้ง
ขอขอแบบว่าแต่งรูปจากสีเสื้อสีดำอย่างเงี้ยเป็นสีขาวเลยนะ
ปาด
เปลี่ยนเสือใส่ซะ ไม่ไหวแล้วเนาะ
นี่ดิ จน
เออ
เอ็ม อันบักบักเอ็มแอดมินนะ โอ้ถ่ายลง โอ้ จนเสือจนขาวเลย พาดูบรรยากาศ
งานนี้หอบอะไรบัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับสาวสุดแดง
เป็นไงบ้าง
เพิ่นมาดูแลแม่เพิ่น สวัสดีแม่พุ่มพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ แม่พึ่งแม่พึ่ง
ตึกไปไหนล่ะ ไม่นำมามา
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมหยอกเด้อพี่น้องนะครับไม่ได้ลบหลู่เด้อนะครับ สวยมากน้องเกดนะครับผม
ล่าสุดก็มาถอดปีกไก่หนูก็เลยเอาห้องกระตี แม่น้ำเหลือง
ถ่ายเยอะๆก่อนคนสวย
อะไรนะ
ถ่ายเยอะๆก่อนคนสวย หมายถึงแม่ยุ้ยไงสวย
ตอแหล คนสวยแต่สียังสื่อก็บ่เอาดอก
เต้ยแม่แม่แม่
เอ้ยแล้วสิว่ากับจนล่า
แม่หล่อมากว่าสั่น
เอาเราก็ไป
แม่ แม่ใส่ชุดนี้เหมือนหนังจีนเลยแม่ หล่อ ไอ้หนุ่มหนุ่มเคยเคยดูหนังไหม
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
<laughs>
แม่ แม่หล่อมากว่าสั่นโอ้ยเนาะ พี่น้องนะครับผม อุ้ยมีปูด้วยเหรอ ปูจากบ้านฮักแคมปัสแน่ๆเลยขอบคุณปูจากบ้านฮักแคมปัสนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่สดๆใหม่ๆเลย ขอซิมปูน้ำเลยเด้อพี่น้อง ตอนแรกว่าจะไม่ได้กินแล้วนะครับผม
เก่งกับแพ้หนูอยู่แล้ว
สวยอยู่สวยอยู่ก็มงอ่ะเนาะ
อยู่แล้ว เออแต่ว่าอันอัน
อะไรนะ
เอาเนี่ยเอาไอ้แค่เอาใหม่เนี่ย
ขายกันแล้วขายกันแล้ว
ขอบคุณปูนะครับจากบ้านฮักแคมปัสนะครับพี่น้อง
ทีมงาน
อร่อยมากอ่ะ
ก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับกินข้าวเสร็จก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามเด้อนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ นะฮะ อุดรธานีนะครับผม วันที่ยี่สิบสาม นะครับผม ก็นาริตะไร้รอบนี้นะฮะเป็นรอบ แบบนาริตะ on tour พี่น้องนาริตะ on tour ก็คือ เข้าในเบิง หน้าเวทีพี่น้องเอออาจจะเห็นคนตีกันหรือว่าคนเต้นคนอะไรเป็นเป็นบรรยากาศแบบว่าหายากพี่น้องนาริตะไร้รอบนี้นะครับเป็นนาริตะ on tour พี่น้องตอนนี้ เดินทางเข้าสู่รอบห้าสิบห้าแล้วนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเพจเดิมเพจเดิมพี่น้องซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์ทุกรอบนะครับสำหรับวันนี้ bye bye กับน้องปูบ้านฮักแคมปัสนะครับ